นี่ปากกายนี่ทำอะไรเนี่ย
อะไรเหรอพี่พัน
นี่ปากกายนี่มันไม่ดีนะอย่างเงี้ย
ไม่ดียังไงหรอ
นี่มันไม่ดีนะปากกายไม่ดีนะเลยเนี้ยมันบ้านคนอื่นเขาอะ
เราไม่ได้ทำอะไรเสียหายซะหน่อยนี่เอาผ้าออก
ทำเสียหายนี่เสียหายนี่เป็นโทษนี่
เสียหายยังไงเรา
มันไม่ดี
ไม่ดีไง
นี่
คุณแม่คะคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนคะ
มานี่มานี่
นี่นี่
เนี่ย
ผู้กองมาเดี๋ยว
คุณแม่คะ
ตายแล้ว
คุณแม่คะ
นี่ผู้กองมาตายแล้วทำยังไงดีเนี่ย
ฉันจะทำไงล่ะวิ่งฉันกลับบ้านก่อนดีกว่านะจะแบบโอ๊ยอะไรพี่
นี่กลับมาไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเจอกันพอดีแล้วนิด
แล้วจะซ่อนตรงไหนเล่า
ลบ นี่นิดนี่ห้องน้ำนี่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 
นี่นี่ ฉันอยู่ใต้เตียงตรงนี้ดีกว่านะ
นี่ ปากกายมานี่โอ้
ไม่เอาไม่เอาเข้าไปได้ยังไงเดี๋ยวเขาก็เข้ามา
นี่เข้าไปเลยเข้าไปแล้วนิด
คุณแม่คะคุณแม่ อ้าวพัน คุณแม่ล่ะ
อ๋อ
บ้านเงียบเชียว
คือว่าคุณนายนี่อ้อไปธุระกับผู้พันนะครับ
อืม
โอ้ นี่ ผู้กองแม่กลับเร็วจังนะครับผมก็ว่าจะไปรอ
อ๋อเดี๋ยวฉันจะไปธุระกับคุณสุทธิสารน่ะ อ๋อนี่พันเดี๋ยวฝากบอกคุณแม่ด้วยนะว่าฉันจะไปจดทะเบียน
ฮะนี่จะไปจดทะเบียนส้มรถเหรอครับ
ทะเบียนรถเข้าใจไหมทะเบียนรถ
อ๋อ พี่รถ อืม เออเดี๋ยว <laughs> นี่ผู้กองกำลังจะไปไหนเหรอครับ
และเธอคิดว่าฉันกำลังจะไปไหนล่ะ
อ๋อ ก็คิดว่าผู้กองกำลังจะไปห้องน้ำนะครับ
ฉันกำลังจะไปสวนจักรจักร แก่สิควรจะเข้าห้องน้ำเด็กไป
เออเดี๋ยวครับผมว่าผู้กองคงไม่อยากจะเข้าห้องน้ำตอนนี้แล้วครับ
ทำไม
<laughs> อ๋อก็คือว่าแม่มันมันมันคือคือว่าห้องน้ำมันส้วมมันเอิดนะครับมันกดไม่ลงครับพอดีว่าผู้พันแกทิ้งเอาไว้แม่อย่างกับท่อนแค่เลยนะครับ
อืม เออ ก็
เออ
เอางี้สิงั้นเธอปิดฝาชักโครกแล้วกันฉันก็แค่แปรงฟันเท่านั้นเองอะ
โอ้โหปิดฝ้าเรื่องกลิ่นนะครับกลิ่นมันจะไม่ได้ครับเพราะว่าแม่เดี๋ยวคุณนายก็มาเกทับผู้พันไว้อีกนะครับ
นี่ เรามีอะไรซ่อนเร้นฉันหรือเปล่า
อ๋อไม่มีหรอกครับคือว่าก็ไม่อยากจะให้ผู้กองเข้าตอนนี้แหละครับมันไม่ มันไม่ไม่ดีครับ <laughs> แม่นนะครับ
งั้นหลีก
แม่มันผู้กองอยากเขาเลยนะครับผม
ฉันบอกให้หลีกไปไง
มันไม่มีใครอยู่หรอกครับ ผู้กองเดี๋ยว
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย
เออคือ
ไหนบอกว่าส้วมอืดไง
อ๋อคือ ผมพอดีผมลากโซดาไฟไว้ครับ สงสัยมันจะยุบลงไป
คราบอะไร
อืม
อะไรอ่ะ
เอ้ย เอ้ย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  <laughs> คือว่าผมนะทำเพลงนะครับผู้กอง <laughs> เออแล้วนี่ผู้กองไม่ไปทำงานข้างนอกหรอครับ เดี๋ยวจะไปไม่ทันนะครับ
ฉันรับผิดชอบตัวเองได้ นี่ มองอะไร ไม่เคยเห็นคนแปรงฟันหรือไง
เปล่าครับ เอ้ย
อ้าว
มีปัญหาอะไรไหมครับ
อ๋อ เปล่าค่ะไม่มีอะไรค่ะ
ผมเห็นหายขึ้นมานานนะฮะ
งั้น ดิฉันว่าเราไปเลยก็ได้นะคะ
อืม อืม
เออเดี๋ยว
อืมคะ
เพราะเราขึ้นมาทำอะไรบนนี้เนี่ย
อ๋อคือ ผมมาทำความสะอาดครับ
อืม
ผู้กอง
คะ
คุณป้าไม่อยู่ครับ
อ๋อออกไปธุระกับคุณพ่อนะคะ พาน
อืม
นี่ เดี๋ยวบอกคุณพ่อกับคุณแม่ด้วยนะ ว่าฉันอาจจะกลับค่ำหน่อยบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงฉันแล้วก็ไม่ต้องรอฉัน
ได้ครับได้
นี่ฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
อืม นี่มันอะไรกันเนี่ย
เออคือ นี่มันไม่ใช่อย่างที่ผู้กองคิดนะครับ
ไหนบอกมาสิ ว่าฉันกำลังคิดอะไรอยู่
ก็ คือว่าความจริงเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับคือว่าประกายเนี่ยเขาจะมาสร้างขนมใช่ไหม
ตีเนี่ยจะสั่งขนมสั่งบนฝ้าบนเพดานเนี่ย
ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะ ที่จะต้องมาแอบต้องหลบซ่อนแบบเนี้ย
ก็ผมมัน ตกใจครับคิดไม่ทันนะครับ
ตกตกใจตกใจอะไร
นี่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่ประกายเนี่ยเข้าขึ้นมาบนนี้
ครั้งแรกใช่ไหมที่มีคนเห็น แล้วกี่ครั้งแล้วล่ะ ที่เธอพาผู้หญิงขึ้นมาทำอะไรบนบ้านตอนที่มีใครอยู่อ่ะ
นี่ ประกาย ประกายพูดอะไรสักอย่าง
จุก ไม่ต้องพูดอะไรนะ เธอทำอะไรเธอคิดไม่เป็นเลยเฮียพัน ตลอดเวลาฉันมองเธอผิดจริงๆด้วย
นี่
ต่อไปนี้นะ ฉันจะได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอจริงๆ
เอ้ย
ไปกันนะ
ผู้กองผู้กอง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เราไปกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวผมเปิดประตูให้ครับ
ไปไปครับไปครับ
เดี๋ยวก่อนไหนดูสิเออนี่ที่พี่เขาเก่งนะแป๊บเดียวผมขึ้นเหมือนเดิมเลย
นี่มันวิก
ฮะ
ใส่เอาไว้ก่อน จนกว่าผมจริงมันจะขึ้นมา
เหรอวิกเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดโถ่อายเขา
นี่แล้วจ่ายยัง
เรียบร้อยแล้ว
แพงหรือเปล่า
เท่าไหร่ผมก็เอา คุณจะให้ผมเดินหัวใสเหม่งไปทำงานงั้นเหรอ โอ้
ถ้ามันแพงเกินไปก็ใส่เหม่งไปเถอะ
โธ่ ไม่รู้ทำเวรทำกรรมอะไรกับใครไว้ก็ไม่รู้
<laughs> ยังไม่รอหนึ่งเนาะ
ยังไม่ง่วงจะเตี่ย นี่ หนูชงชามาให้เตี่ยเลยนะ
<laughs> อ่านึกยังไงฮะวันนี้ถึงได้ชงชาเอาใจเตี่ยเนี่ย
ก็เตี่ยเหนื่อยทำงานหนักมาทั้งวันแล้วอ่ะ
เฮ้ แค่นี้ก็ชื่นใจแล้วลูกฮะ นี่ หนูยังคิดจะเที่ยวกลางคืนอยู่อีกหรือเปล่าฮะ
อืมไม่คิดแล้ว ก็เตี่ยไม่ชอบสถานที่แบบนั้นแล้วฉันจะไปได้ไง
สักวันหนึ่งนะ เมื่อลือโตขึ้นแล้วมีลูกสาวนะ ลูกถึงจะรู้ว่าทำไมเตี่ยถึงไม่อยากให้ลือไปเที่ยวสถานที่แบบนั้นน่ะ เราเป็นลูกผู้หญิงนะลูก บางทีมันมีสิ่งที่ไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะ บางอย่างเนี่ยเราคิดว่าปลอดภัยแล้วอ่ะ แต่มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นเหนือการควบคุมนะลูก
เออเตี่ยไม่ต้องพูดแล้วฉันเข้าใจหมดแล้ว
ไม่หรอก หรือไม่เข้าใจหรอก สักวันนะลูก หรือถึงจะรู้ว่าเตี่ยน่าพูดถูก
โอ้ยเตี่ยพูดมากอ่ะอ่ะหิว ดื่มน้ำอีกนิดนึงนะ
สักวันนะ ลูกจะเข้าใจนะลูกนะ
จ้า
ฝึกแต่รบไม่เคยฝึก
ผู้กองโอเคนะครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณนะคะที่ อุตส่าห์เป็นธุระปากปังพาไปนู่นไปนี่นะคะ
โอ้ยพูดอะไรอย่างนั้นฮะผมสิครับต้องขอบคุณผู้กอง ตอนนี้นะฮะผมมีความรู้สึกว่าผมได้ผู้กองกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะนี่ผู้กองหายไปไหนมาครับเนี่ย <laughs>
ไม่ใช่ไม่ได้ไปไหน
เดี๋ยวชาวบ้านแถวนี้เขาเห็นเขาเขาไม่รู้เขาจะพูดไปในทางที่ไม่ดี
ขอบคุณนะคะ
กุดไนนะครับ
ราตรีสวัสดิ์นะคะ
ครับ
เดีย เดีย เดี๋ยวหนูขอไปเที่ยวก่อนนะ เดี๋ยวไม่ต้องเป็นห่วงหนูนะ ไม่มีอะไรที่หนูจะควบคุมไม่ได้ เดี๋ยวหลับให้สบายเลย Good night นะคะ
อีก แหม
เฮ้ย
อ่ะชนอีกแล้ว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 นี่เอาให้หมดเลยนะ
เอาหน่อยจะ ขอ
เฮ้ย
ชนแบบนี้เลย
ฉันเลิก
ไอ้น้อง
หน้า
นี่
สับหน้าอย่างเงี้ย
ไปเอาเหล้าไม่ขวดไป เหล้าไอ้ขวดแล้วโซดาโอ๊กเอามา
เฮ้ยพัน ไม่ไหวแล้วมั้ง
นี่ไอ้อ้ำ
ฮะ
เด็กๆว่ะ กินให้มันเมาไปเลยเนี่ยให้มันเมา ทำดีแล้วไม่ได้ดีก็เหลวให้มันเต็มที่ไปเลยเมาไปเลย
เนี่ยพันกูถามจริงอ่ะเมื่อไปอกหักที่ไหนมาวะฮะ
ล่าเหรอ ไม่ได้โอ้หัก อ่ะ อ่อน นุก นุกนุก
อืม สนุกจ้ะพี่ เตี่ยนี่ก็แปลกนะ มันไม่เห็นจะน่ากลัวอย่างที่คิดเลยอ่ะ ผู้ใหญ่นี่อะไรก็ไม่รู้ชอบมองโลกในแง่ร้ายอ่ะ
เออ อืม
เอาน้อง ยืนมองยืนฟังอะไรอยู่ได้ไปเอาเหล้าไปเราสิจะได้มอมพวกพี่เขาเสร็จๆซะ
เอาเว้ย
พี่พา
เอางานเอาการกินให้เมาไปเลย
พี่พัน
อ่าเพราะว่า
พี่พันเนี่ย ต่อนะต่อนะพี่เอาให้หมดเลยนะ
ได้ไหม นานๆที เจ้าเอา